สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ คลิปนี้มาแนะนำไหมที่ใช้สำหรับถักชุดเดรสชุดนี้ค่ะ เป็นไหมพรมนะคะ เป็นไหมพรม ทีนี้ชุดนี้ เพื่อนจะถักด้วยลายมีในคลิปของบุปผานะคะ แต่ว่าด้วยมันเป็นลายถักง่ายๆนะคะ ทีนี้ว่า บุปผาจะมาแนะนำไหมที่ใช้ หลายคนจะว่าเอ๊ะไหมพรมถักออกมาแล้วใช้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหลายคนอาจจะเคยถักแต่ไหมซัมเมอร์นะไม่เคยถักชุดเดรสที่เป็นไหมพรม แต่ว่าของบุปผาเนี่ยค่ะคือใช้ไหมพรมถัก ก็เลยจะมาแนะนำท่านผู้ชมค่ะว่าชุดนี้บุปผาใช้ไหมพรมอะไรถักนะยี่ห้ออะไรเนาะ อันนี้บุปผาใช้ไหมตานกกระยางนะคะ ตานกกระยางเนาะตานกกระยางเนี่ยค่ะเขาเรียก mini cotton นะคะ mini cotton ตานกกระยาง ม้วน30กว่าบาท แต่ว่าเวลาร้านที่เขาส่งเนี่ยค่ะเขาก็จะส่ง เขาจะส่งทีสีละ6ม้วนนะที่แพ็คหนึ่งนะคะสีละ6ม้วนเวลาสั่งเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยไหมเนื้อดีค่ะไหมเนื้อดีเวลารีดเรียบแล้วก็มีน้ำหนัก ก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชมว่าคือบุปผาไม่มีส่วนได้เสียกับไหมนกกระยางนะคะแต่ด้วยที่ ถักชุดกระโปรงหรือชุดเสื้อเนี่ยค่ะกับเขาเนี่ยหลายตัวแต่ว่าไหมเนี่ยค่ะใช้ดีแล้วราคาถามว่าแพงไหมบุปผาว่าก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคือม้วนหนึ่งเนี่ย39 บาทคือถักมันก็ไม่ได้เปลืองไหมมากเนาะ ไม่ได้เปลืองไหมแล้วก็ไหมเนี่ยไม่ร้อนไม่คันนะคะไหมเนื้อนุ่มจะถักเป็นเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รีดครั้งเดียวเนี่ยค่ะก็คือมาแนะนำเลยไหมนกกระยาง คือถ้าสั่งซื้อจะสั่งจาก Lazada หรือสั่งจากบริษัทก็ได้ของบุปผาเนี่ยก็จะมีเบอร์โทรที่เจ้าที่บุปผาเคยสั่งไว้ มีเบอร์โทรเขาอยู่แต่ว่าบุปผาไม่ได้มีส่วนลดอะไรกับเขานะคะ <laughs> แต่ว่าด้วยไหมเขาดีไหมเขาดีแล้วก็ถูกโฉลกกับเราที่เราชอบไหมพรม เพราะว่า คือยี่ห้อเนี้ยบุปผาใส่แล้วมันไม่คันแล้วก็ปกติไหมพรมเวลาเราใช้มันจะเบาๆใช่ไหมคะมันจะเบาๆแต่ตัวเนี้ยไหมเขาจะมีน้ำหนักพอเวลาเราใส่ทำให้เราดูไม่อ้วน ทำให้เรา ดูเพรียวอะค่ะดูเพรียวและสีเขาเนี่ยสีสด เนี่ยบุปผาตอนแรกบุปผาสั่งมาทำหน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยตอนที่เริ่มเป็นโควิดใหม่ๆอะค่ะด้วยไหมเขานุ่มนะไหมเขานุ่มมากเป็นเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าเรานะคะไหมนุ่มมากนะคะเนี่ยค่ะ ไหมนุ่มเขาเรียก mini cotton นะคะ mini cotton เนี่ยค่ะ เบอร์อันนี้สีขาวเบอร์นี้อันนี้เบอร์นี่เป็นเบอร์เขานะคะ จะเข้าไปดูใน Lazada อะไรก็ได้ก็มีลายเจ้าขายอยู่ก็สะกดภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะเขาเรียกไหมตานกกระยาง search ขึ้นมาก็จะเห็นคือเราเข้า Google นะคะ search ไหมนกกระยางมันก็จะขึ้นบริษัทมาเราก็สั่ง ถ้าบริษัทเขาจะขายส่งค่ะ ราคาอาจจะแตกต่างเนี่ยนะคะ คือใช้ไหมตอนนี้นะ ที่ถักที่บุภาถักเสื้อชุดสวยๆหลายๆตัวนะคะคือคลิปนี้มาแนะนำว่าการใช้ไหมเนาะ ใช้ไหมคือหลายคนไม่เคยถักด้วยไหมพรมค่ะแต่อันนี้บุภาถักเป็นประจำถักเป็นประจำนะคะแล้วก็มันถักได้ไว แล้วสีมันสวย สีสวย บุภามีสีแดงอยู่ก็จะถักก็คือสีแดงนะบุภาถักเสื้อไปตัวหนึ่งแล้วก็สวยมากใส่มันเป็นมันแล้วใส่สวยใส่แบบสบายค่ะ มันไม่ร้อนไม่คันนะมันไม่ร้อนไม่คันแล้วก็ใส่แบบ โอ้แบบดีอ่ะคือดีก็เลยมาแนะนำค่ะเนี่ยค่ะคือบุภาถักในชุดเดรสชุดยาวๆของเราเนี่ยมันใส่สวยแล้วเรารีดแค่ครั้งเดียวเองนะคะเรารีดครั้งเดียวเนาะ เราไม่ได้รีดหลายครั้งนะคะนี่นะอันนี้มารีวิวใหม่นะคะมารีวิวใหม่ <laughs> คือทางนกกระยางจะเอาไปใช้ก็ได้นะคะไม่ว่ากันไม่ห่วงลิขสิทธิ์นะ ทางนกกระยางเอาไปใช้ได้อันนี้จากผู้ใช้คือบุภาทำ YouTube มาก็นานก็ นานแล้วแหละแต่ผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะแต่ว่าด้วยไหมนะบุภาใช้เข็มเบอร์3เบอร์4นะคะกับไหมอันนี้นะ กับไหมนกกระยางนะคะไหมพรมนะคะ ใช้อันนี้นะอันนี้ซื้อมานานแล้วค่ะใช้ดีมากเลยค่ะจนเก่าหมดแล้วลอกหมดแล้วแต่ว่าใช้ดี ก็ยังถักอันนี้อยู่นะคะเบอร์3เบอร์4ถ้าแนะนำถ้าซื้อก็ซื้อเข็มแบบ2หัวอย่างนี้นะคะเข็ม2หัวใช้เบอร์4คือไหมใช้ดีก็มาแนะนำเนาะมาแนะนำท่านผู้ชมนะคะ ตาเนี่ยนะ คือคลิปนี้ก็คือมาแนะนำไหมมาแนะนำไหม ตานกกระยาง ว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสั่งจาก Lazada หรือสั่งบริษัทก็ได้ แต่หลายคนก็ มีถามมานะคะบุภาก็บอกไป คือก็ส่งข้อความมาถามมาว่าสั่งซื้อได้ที่ไหน บุภาก็แจ้ง คือมีเบอร์เขาอยู่ค่ะคือบุภาก็จะสั่งทีเยอะเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่ ก็สีสวยๆบุภาถัก สีชมพูไปตัวหนึ่งสีชมพูอ่อนนะคะสวยมากแล้วก็สีเหลือง คือเฉพาะไหมนกกระยางนะคะบุภาถักไปหลายตัวแล้ว ถักไปหลายตัวแหละ พอไหมเนี่ยค่ะเรารีดนะเรารีดครั้งเดียวไง พอเราถักเสร็จใช่ไหมคะ เรารีดครั้งเดียว รีดครั้งเดียวหลังจากนั้นเราก็แช่ คือแช่น้ำแฟบไว้ขยี้เบาๆ แล้วก็ลงน้ำยาปรับผ้านุ่มคือไหมมันไม่เป็นขนค่ะไม่เป็นขนเลยอันนี้บุภาก็คือใส่หลายรอบแล้วนะเนี่ย คือไหมไม่เป็นขนไม่เป็นขนแต่บุภาซักมือนะไม่ได้เข้าเครื่องแต่ถ้าเข้าเครื่องพวกไหมพวกนี้แนะนำก็ใส่ถุงนิดนึงเนาะ ใส่ถุงนิดนึงมันจะได้ถนอมเพราะว่าบางทีถ้าเราถักไม่แน่นมันลายมันอาจจะ ดึงกันไปดึงกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกี่ยวเนาะ เนี่ย ก็ถักแล้วสวยดี ลายนี้หลายท่านอาจจะเห็นลายแล้วนะ <laughs> คือต้นแบบไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ต้นแบบไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่ทีนี้ว่าพอถักออกมาแล้วก็ใช้ได้ แต่ตรงลายสลับเนี่ยค่ะ ขาวม่วงนี่มันก็สวยนะ ถ้าเป็นริ้วอย่างเงี้ยบุภาว่ามันก็โอเคอยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่ ก็สวยอยู่ ให้ดูไหม ให้ดูไหม ให้ดูเสื้อ ก็ในลายถักเดี๋ยวให้ดูลายถักค่ะว่ามาจากคลิปไหน เผื่อหลายท่านที่เข้ามาทีหลังเนาะ เข้ามาทีหลัง คือช่วงนี้ไม่ได้มาถักลายใหม่ให้เลยค่ะ เพราะว่านั่งปั่นอยู่ ก็เสร็จไปหลายตัวแล้วนะ ก็หลายตัวก็เลยทยอยเอามาลงให้ดู เอามาลงให้ดูว่าที่ถักไปแล้ว ที่เป็นตัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอใส่ออกมาเป็นยังไงบ้าง สวยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มาจากลายนี้นะคะ ชุดนี้นะ ชุดนี้มาจากลายนี้ อันนี้คือต้นแบบ ของเขาเนี่ยดำขาว ดำขาว ดำขาวเนี่ยมันก็สวยนะ บุภาว่าสวย ก็ไว้วันไหนก็จะมาถัก ที่ดำขาวเนี่ยค่ะ เนี่ยนะ อันนี้ของต้นแบบกับของเรา <laughs> ไม่เหมือนของต้นแบบกับของเรา แต่ลายก็แบบอะไรประมาณนี้ ของเขาสวยกว่านะ ของเขาสวยกว่า แต่ไม่เป็นไรเราใส่ แต่ของเขาสวยจริงๆนะคะ ชุดเนี้ย คือนางแบบชุดเนี้ยสวยมากเลยอะ อยู่ในแคทวอล์กนะเนี่ย ตามลายนะคะ ลายถักมันเป็นลายถักง่ายๆเองนะ เนี่ย ถ้าเห็น คือบุภาแนะนำว่าถ้าหลายท่านถักเนี่ยค่ะ จะใช้ไหมนกกระยางนี้ถักก็ได้นะ ลายถักตัวนี้ แต่ว่าไหมมันเหมือนไหมเขาจะเส้นเล็กกว่า ไหมจะเป็นเนื้อเส้นเล็กกว่า จะใช้ไหมเยื่อไผ่ก็ได้นะคะ ถ้าลายเนี้ย ถ้าไหมเยื่อไผ่จะสวยมาก ไหมเยื่อไผ่ก็สวยนะคะ แต่ราคาจะแพงหน่อย แต่ว่าไหมมันจะเส้นเล็กกว่า อันนี้ถักเสื้อตัวนี้มาจากลายนี้นะคะ วิธีถักบุภาจะบอกคร่าวๆไว้ แต่ว่าไม่ได้ถักหมดเนาะ ก็เอามาให้ดูค่ะว่าประมาณว่าชุดกระโปรงของเรานะคะ เราก็ถักมั่วซั่วของเรา เอาพูดง่ายๆ มั่วซั่วของเรา เราถักออกมา เราก็ใส่ของเรา แต่ว่าถามว่าคนอื่นชอบไหม เราก็ไม่ได้ห่วงความรู้สึกคนอื่นนะ แต่ว่าเราประมาณว่าเราชอบอะ เราชอบ เราก็ใส่ไอ้ที่เราชอบ คือมันใส่ออกไปทำงานได้อะ พูดง่ายๆนะ ใส่ออกไปทำงานได้ มันก็โอเค แล้วใส่ซับใน อันนี้ใส่ซับในสีดำ ตอนนี้นะคะ ใส่ซับในสีดำ คือมันออกมาก็ยาวหน่อยอะไรเงี้ย บุภาว่าดูมันก็เรียบร้อย เพียงแต่มันเป็นคอกลมแค่นั้นเองนะ เป็นคอกลมคอปาดอะไรของเราอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อถักบุภาไม่ได้ทำมีคอ ถ้าทำมีคอมันจะร้อนไง ส่วนใหญ่เขาก็ตามแบบเขาก็จะไม่ค่อยมีคอนะคะ ไม่ค่อยมีคอ เนี่ยพอใส่ออกมาบุภาว่าคือแขนมันจะถ่วงหน่อย แต่ว่าก็โอเคนะ ก็โอเคในระดับหนึ่งค่ะ โอเคในระดับหนึ่งนะ ทีนี้ไหมเนี่ยค่ะ ก็ท่านผู้ชมจะถักเป็นใส่อยู่บ้าน หลายคนบอกว่าจะร้อนไหมเวลาอยู่ข้างนอกไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าด้วยมันเป็นไหมพรมมันเส้นใหญ่อะค่ะ พอเราถักลายมันก็จะห่างๆเนาะ คือบ้านเราอะค่ะ มันไม่เหมาะกับลายถี่ๆเท่าไหร่นะ ถ้าลายถี่ๆมันร้อนเนี่ย แต่ว่าถ้าต่างประเทศอะเขาจะลายถี่ยิบเลย แต่บุผาเลือกมาก็จะลายไม่ถี่นะ เลือกเอามาลงให้นะคะ ก็จะลายห่างๆหน่อย ลายห่างๆอะไรเนี่ยค่ะ เนี่ยม้วนเล็กๆเนี่ยบุผาสั่งมาเยอะนะ เนี่ย สีเนี่ย ตอนแรกจะถักเป็นตัวเป็นเสื้อ ก็เลยเนี่ยค่ะ สีมันสดๆนะ สีมันสดๆ เขาเรียก mini cotton นะคะ mini cotton นะ ไหม mini cotton เนี่ยสีเขาสีหวานๆสดๆสวยๆทั้งนั้นเลย ก็สั่งได้ สั่งแล้วก็ไหมเวลาถักแล้วไม่ มันก็ไม่ได้แตกมากเนาะ แต่เวลารีดเนี่ย โอ้โห แบบชอบอะ เวลารีดแล้วมันเรียบ เรียบทีเดียวแล้วเรียบอยู่อะ เรียบอยู่ เนี่ยค่ะ นกกระยางจะเอาไปไอ้นี่ก็ได้นะ เอาไปรีวิวของร้านก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้บุภาใช้กับตัวเองจริงๆ คือเป็นคนถักใช้เอง ถักมาหลายตัวแล้วค่ะ ด้วยไหมนี้หมดเลย ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ก็ไหมนกกระยาง ไหมนกกระยาง ก็จะให้ดู ว่าเวลามันก็สวยอยู่นะ อันนี้ก็ไหมนกกระยาง นี่นะคะ ไหมนกกระยาง มันจะมีสี คือจะให้เห็นว่า ก็ถักมาหลายหลายตัวอยู่ค่ะ เพราะบางทีไหมมันสวยนะ ไหมสวย อันนี้ก็นกกระยางนะคะ เนี่ยค่ะ สีแดง เนี่ย สีแดงสวยมาก นิ่มมาก นุ่มมากนะคะ อันนี้นกกระยางนะ ก็คือของอันนี้เลย ของ mini cotton เนี่ยค่ะ เขาเรียก mini cotton นะ mini cotton มันเหลืออีกชุดหนึ่งที่บุภายังไม่ได้ใส่มาให้ดู ไม่ได้ใส่เป็นตัวมาให้ดูค่ะ อันนี้ก็นกกระยางนะคะ แต่ว่าเส้นใหญ่ อันนี้เส้นใหญ่ อันนี้นกกระยางเหมือนกัน ก็นุ่มเหมือนกันค่ะ เส้นใหญ่ตัวนี้นะ เนี่ย ให้เห็นว่าบุภาใช้ไหมของเขามาเยอะพอสมควร ก็ถักได้หลายตัวอยู่ค่ะ หลายตัวอยู่ ให้ดูว่าคลิปแต่ละคลิปนะที่ใช้ไหม อันนี้ก็ไหมนกกระยางค่ะ อันนี้ไหมนกกระยางเหมือนกัน mini cotton นะ นะคะ จะให้ดู อันนี้รีวิวใหม่นะคะ รีวิวใหม่ <laughs> ให้ดูว่า มันถักออกมาแล้วเป็นยังไง อันนี้ตัวนี้ก็คลิปตัวนี้ก็คือนกกระยางนะคะไหมอันเดียวกัน mini cotton เหมือนกัน mini cotton ตัวที่ถักเป็นตัวแล้วนะ อันนี้จะเป็นไหมเส้นใหญ่ อันนี้ก็นกกระยางค่ะ นกกระยาง แต่อันนี้จะเป็นไม่ใช่ mini cotton อันนี้จะเส้นใหญ่ แต่เป็นไหมนกกระยางเหมือนกัน คือที่ถักนะคะ จนรู้จักน้องคนขายเลยอะ <laughs> น้องคนขายอันนี้ได้เลยอะ คือที่ถักที่ออกมาเป็นตัวแล้วนะคะ อันนี้ด้วย อันนี้ก็คือนกกระยางนะคะ อันนี้ก็ไหมนี้เหมือนกัน ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่แล้วถ่ายรูปให้ดู นะคะ ถ้าใครเบื่อก็ข้ามไปก่อนนะคะ อันนี้มาให้ดูว่าท่านผู้ชมหลายคนก็คือไม่เคยใช้ไหมพรม ไม่เคยใช้ไหมพรม อันนี้ก็นกกระยางนะคะ อันนี้ก็ mini cotton นะคะ สีเหลืองเนี่ยค่ะ ว่าบุผาถักหลายตัวขนาดไหน <laughs> ก็มาให้ดูเนี่ยหลายคลิป ตัวนี้ ก็สีขาวของ mini cotton นี้เหมือนกัน ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่มาให้ดู ก็หลายตัวไม่ได้ใส่มาให้ดู ชุดนี้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ อันนี้ลืมไปเลย ไม่ได้ใส่มาเปลี่ยนหน้าปก เดี๋ยวไว้ใส่แล้วก็มาเปลี่ยนหน้าปก เนี่ยค่ะ สีตัวนี้สีหวานมากเลยนะเนี่ย mini cotton เนี่ย ตัวนี้ใส่นุ่มมาก เนี่ยค่ะ ก็คือหลายตัวนะคะ หลายตัวที่บุผาถักเนาะ อันนี้ไม่หวาดไม่ไหว เพราะคลิปมันเยอะ หลายหลายร้อยคลิป อันนี้ก็แนะนำท่านผู้ชมเลยว่าถ้าจะถักเนี่ยค่ะ เลือกไหม โอ้จะใช้ไหมอะไรดี ไหมเอาไหมไหนมาถักดี ถักเสื้อจะใช้ยังไงดี เพราะบางทีเราสั่งจาก Lazada ใช่ไหมคะ บางอันก็นุ่ม บางอันก็แข็งรีดแล้วก็ไม่เรียบ รีดยาก รีดเย็นอะไรเงี้ยค่ะ พอมาเจอคือบุผาใช้หลากหลายยี่ห้อเลยนะ ก็คือประมาณ โอ้ ที่ถักเนี่ยค่ะ ก็พอมาเจออันนี้สรุปแล้ว <laughs> อันนี้ดีสุด ก็ไม่ได้ไปโทษไหมเขานะคะ เพียงแต่ว่า พอมันมาอยู่บนตัวเราเวลาเราใช้หรือเราถักเสร็จแล้วเรารีดเสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เรียบ มันเรียบอ่ะ มันเรียบร้อยอ่ะ มันเรียบร้อย มันถักง่ายนุ่มมืออะไรเงี้ยค่ะ มันแบบโอเคอ่ะ มันโอเค คือราคาถามว่า 39 บาทบุผาว่าก็ไม่แพงนะไม่แพงหรอกม้วนนึง ถือว่าไหมบางไหมนี่บุผาสั่งมาแพงแพงพอรีดออกมาไม่ ก็แนะนำท่านผู้ชมว่าถ้าใครจะถักไหมพรมนะคะ ก็แนะนำเลย mini cotton อันนี้ ถ้าถักด้วยไหมพรมค่ะ หาซื้อได้ เข้า search ว่า เข้า Google นะคะ พิมพ์คำว่าไหมพรมนกกระยาง มันก็จะขึ้นบริษัทมา ก็บริษัทไหนก็สั่งไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อรองเขาเอาว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ อันนี้มาแนะนำจากผู้ใช้ ผู้ถัก ใช้แล้วก็มันใช้ดี พอใช้ดีก็มาบอกต่อค่ะ อันนี้นะ ก็มา คลิปนี้ก็คือมารีวิวไหมให้ดูนะคะว่า ใช้ไหมอะไรเนาะเวลารีด ตัวนี้ซักง่าย ถนอมเนื้อผ้า คือมันการดูแลรักษามันง่ายค่ะ คือไหม อันเนี้ยมันแตก แล้วพอใช้ไปมันไปเกี่ยวโน่นเกี่ยวนี่แล้วมันวิ่ง <laughs> มันวิ่ง ก็ไม่ได้ไปโทษไหมเขานะ แต่อันนี้ <laughs> อยู่งิก <laughs> อันนี้พอรีดแล้วมันเรียบเข้าหากันค่ะ มันโอเคกว่า <laughs> มันโอเคกว่าในบรรดาไหมที่ซื้อมา เนี่ยค่ะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่มา รีวิวไหมให้ท่านผู้ชมดูว่าที่ถักที่ผ่านมาเนี่ยบุภาใช้ไหมอะไรถัก ใช้ไหมอะไรทำที่เสื้อชุดเดรสสวยๆ เสื้อสวยๆที่ใส่เนี่ยค่ะ เพราะอันนี้มันไม่ร้อน มันไม่ร้อน มันไม่คัน แล้วมันก็นุ่ม ซักง่าย รีดง่าย รีดง่าย ใส่สบายนะคะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ถ้าเห็นคลิปบุภาดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ